น้องๆที่อยากเริ่มต้นทำโครงงาน ESP32 แต่ไม่มีประสบการณ์ไม่มีความรู้ในการเขียนโค้ดเลยนะครับ แล้วก็ไป Copy โค้ดจาก หลายๆที่จากอินเทอร์เน็ตมานะครับ แล้วสุดท้ายเนี่ยโค้ดเหล่านั้นก็ใช้งานไม่ได้ น้องๆไม่ต้องกังวลหรือเครียดไปนะครับ เพราะว่าวันนี้ Deva Diy ทำคอร์ส ESP32 Beginner Guide มาให้เรียบร้อยแล้วนะครับผม ภายในคอร์สนะครับผมก็จะสอนตั้งแต่เริ่มต้นจากศูนย์เลยนะครับ เริ่มจากติดตั้งโปรแกรม Arduino IDE เริ่มต้นฟังก์ชันต่างๆของตัว ESP32 แล้วก็ เริ่มต้นในการทำโครงงานพื้นฐานของตัว ESP32 กันนะครับ สิ่งที่เพื่อนๆจะได้จากคอร์สเรียนนี้นะครับผมนอกจากฟังก์ชันพื้นฐานของตัว ESP32 แล้วไม่ว่าจะเป็น Digital Input Output การอ่านค่า เอ ดี ซี พี ดับเบิลยู เอ็ม การสร้าง Web Server แบบ Asynchronous ของตัว ESP32 นะครับ รวมทั้งโปรโตคอล เอช ที ที พี Get Post นะฮะแล้วก็ ESP Now ก็จะสอนอยู่ในคอร์สเรียนนี้ด้วยนะครับ แล้วเพื่อนๆก็ยังสามารถประยุกต์ใช้ในส่วนของโครงงานต่างๆนะครับ ซึ่งโครงงานในบทเรียนนี้เนี่ยก็จะมี โครงงานรดน้ำต้นไม้นะครับ ซึ่งควบคุมผ่าน ตัว ESP32 Web Server นะครับ ตั้งค่าผ่านตัวมือถือนะครับ แล้วก็ โครงงานในส่วนของ ตัว timer นะครับ เพื่อนๆสามารถตั้งเวลาเปิดปิดอุปกรณ์ได้นะครับ ผ่านโทรศัพท์มือถือเหมือนกัน อยากเริ่มต้นใช้งานตัว ESP32 อย่างจริงจัง นี่คือคอร์สที่เพื่อนๆตามหาอยู่นะครับผม ลงทะเบียนได้แล้ววันนี้